เฮ้ย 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 อ้าว เอาได้ไงพี่ อ้าวทำไมตายแล้วอ่ะ
มึงต้องใช้เสียง เสียงคุมแล้วมันจะลอย ยิ่งเสียงมึงสูงมันจะลอยสูง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยใช้ไม้นี้ใช้ไม้นี้ถือไป
อ๋อเหรอ
เออ
เดี๋ยวลองลอง
อ่าเริ่มใหม่
ขอลอง sample เฮ้ย เอา
แล้วมันจะหล่นก็ทีที
ฮา ฮา อาอาอาเอา เดี๋ยว ผมรู้แล้ว อ่า เฮ้ยมันไปได้ มันไปได้ มันไปได้ มันไปได้อ่าอีอา มันโดดอย่างเดียวทำไมมันโดดอย่างเดียวเลยวะ
เหมือนมึงร้องไห้
อ่า เออ อ่าเอาแล้วแล้วเดี๋ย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 วพี่อ่ะแล้วไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ห้ามโดนตาย
ห้ามโดนได้เหรอ
อืม
อ่ะเอาใหม่
มึงต้องร้องจากค่อยๆแล้วไปดัง
อืม
อ่าอี อ่าฮู อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
<laughs>
ไหนมาให้กูลองดิเอามาให้กูลองดิ ไม่อยู่ไหนวะ อย่า มันโดดอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงดึงแล้วเดี๋ยวขึ้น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 ไม่ขึ้นอ่ะขึ้นดิขึ้นดิทุยทุยทุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่โจไปเสียงสูงตลอดไป
อืม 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 โดดดิโดดโดดโดดเออโดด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  โลหนึ่งสองสามสี่ห้า ช้าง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 น้องเคยช้าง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 สัตว์ ช้างเหี้ยอะไร จะพูดเราจะทำตามสัญญาขอเวลาแค่ไม่นานแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา แล้ว เออยังซื่อตรง
ค่อยๆ ช่วยช่วยกันไปช่วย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 ไป
เฮ้ยมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
มันต้องขึ้นดิวะมันต้องขึ้นดิมันต้องขึ้นดิมันต้องขึ้นมันต้องขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นแล้วฮู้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 
เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหม ฮัลโหลโลโลไปอยู่เอ้ย เราจะทำตาม สัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคุย
เรา จะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงมั่นใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอพื้นความสุขให้เธอ